ยังอยู่กันที่สถานการณ์น้ำนะครับ ก็ไปติดตามการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยที่จังหวัดอุดรธานีกันครับ จังหวัดอุดรธานีติดตามสถานการณ์และเร่งรัดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัย ที่มีเส้นทางการระบายน้ำของลำน้ำห้วยหลวง พร้อมทั้งเร่งสำรวจพื้นที่ที่อยู่อาศัยและการเกษตรที่ได้รับความเสียหายครับ ที่ห้องประชุมพระยาศรีสุริยราชวรานุวัตรอาคารหนึ่งชั้นสามศาลากลางจังหวัดอุดรธานี นายสามารถหมั่นนอกปลัดจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานการประชุมคณะทำงานติดตามสถานการณ์ และการบริหารจัดการน้ำ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อุทกภัย วาตภัย และดินถล่มจังหวัดอุดรธานี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่ สิบสี่ เพื่อติดตามสภาพอากาศและก็พยากรณ์อากาศนะครับ รวมถึงมาตรการพื้นที่เสี่ยง สถานการณ์น้ำ และแผนบริหารจัดการน้ำด้านการอุปโภคบริโภค การเกษตร ปศุสัตว์ ประมง รวมทั้งการป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังในพื้นที่เศรษฐกิจและชุมชนเมือง โดยได้เชื่อมสัญญาณผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์หรือว่าระบบ Zoom Meeting นะครับ ไปยัง ยี่สิบ อำเภอในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี ซึ่งมีประเด็นสำคัญในการติดตามสถานการณ์และก็เร่งรัดหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยที่เกิดขึ้นในเขตพื้นที่อำเภอที่มีเส้นการระบายน้ำของลำน้วยขออภัยครับ ของลำน้ำห้วยหลวง พร้อมทั้งเร่งรัดสำรวจพื้นที่ที่อยู่อาศัย และก็การเกษตรที่ได้รับความเสียหาย เพื่อเร่งให้การช่วยเหลือต่อไปครับ